เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับหลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับมาหลายๆคอมเมนต์นะครับที่อยากดูโต๊ะคอมของผมเหลือเกินนะครับวันนี้ก็เลยว่างมาจัดให้หน่อยแล้วกันก็จะมีคีย์บอร์ดนะครับที่อยู่ทางด้านหน้านี้เลยครับเป็นคีย์บอร์ดเน่าๆตัวนึงนะครับราคา100กว่าบาทใช้มานานพอสมควรแล้วครับไม่ได้เปลี่ยนกับเมาส์นะครับอีกหนึ่งตัวแล้วก็ที่รองเมาส์เน่าๆนะครับกากๆเช่นกัน ราคาไม่แพงครับ <laughs> เป็นของที่แบบว่าซื้อได้ทั่วไปทุกๆคนซื้อได้แน่นอน แต่ก็มีความสำคัญพอสมควรครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นจอนะครับทีวีซัมซุงใช้ในการเปิดคอมเล่นเกมเหมือนกันส่วนอันนี้ก็จะเป็นจอของ Acer นะครับที่ผมซื้อมา2จอก็เพราะว่าบางครั้งจอของ Samsung จะไม่รันนะครับในบางเกมยกตัวอย่างเช่น No Man's Sky นะครับตัวนี้จะไม่สามารถรันได้ครับผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มาใหม่ครับเพิ่งซื้อมาพร้อมกับ No Man's Sky นี่แหละ เป็นเกมที่แบบว่าต้องทำให้ผมเสียตังค์มากเหลือเกิน <laughs> แล้วก็รู้สึกผิดหวังนะครับกับตัวเกมเล็กน้อย ขณะนี้ก็กำลังเปิด ARK อยู่นะครับเตรียมกำลังจะ cast ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ลงวันไหนส่วนเจ้านี้ก็จะเป็นแท็บเล็ตนะครับที่ใช้ในการ อัพคลิปนะครับลง YouTube ครับผมตัวนี้เป็นพระเอกของเราเลยครับ ใช้คู่กับ external hard drive ตัวนี้เลยครับผม สำคัญทั้งคู่ครับ ส่วนแท็บเล็ตเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าหน้าจอมันแตกอยู่นะครับไม่ได้ซ่อมครับ ก็สำหรับห้องที่เราอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ห้องของผมนะครับเป็นห้องของแม่นะครับที่ผมมาใช้ชั่วคราวนะครับก็จะทาสีชมพูเป็นหลักนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาพบเจอพระเอกของเราในวันนี้ครับคือ PC สุดแรงที่ผมใช้อยู่นะครับ1ตัวตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยครับที่ถ่ายคลิปด้วยเชิญรับชมกันได้เลยนี่เลยครับอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว รูปทรงดีไซน์ลักษณะจะคล้ายๆกับพวกรถสปอร์ตเป็นหลักนะครับรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะออกแบบมาจาก Lamborghini นะครับไม่แน่ใจว่าจริงเท็จประการใดสเปคที่ใช้ในเครื่องก็จะเป็น CPU Core i7 นะครับแล้วก็ Cooler Master D92 นะครับเป็นตัวระบายความร้อนครับผม GPU ใช้ของ Gigabyte นะครับ GTX 1080 ครับ G1 ส่วน RAM 32 GB ครับใช้เป็นของ HyperX ส่วนในเจ้าสเปคตัวนี้นะครับเดี๋ยวในเดือนหน้าผมจะอัปเกรดนะครับยกชุดเลยให้แรงกว่าเดิมจะได้ดูกันแบบสะใจมากขึ้นอันนี้คือทางด้านหน้านะครับเป็นพัดลม3ตัวนะครับช่วยในการดูดอากาศเข้าไปนะครับช่วยในการระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนั่นเองพัดลมตัวใหญ่มากครับสีสันก็สวยงามผมชอบสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรเนี่ยชอบ เดี๋ยวทีนี้ก็จะมาลอง test ไฟให้ดูนะครับไอ้เจ้าไฟด้านหน้าด้านข้างนี้มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ปิดได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองหรี่นะครับให้ดูอันนี้เป็นไฟหรี่นะครับระดับที่2และถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับเป็นการวูบวูบวาบวาบลักษณะคล้ายๆกับเราหายใจเข้าหายใจออกนั่นเองนะครับผม ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับนี่เลยเรียบร้อยครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะติดแค่ไฟการ์ดจออย่างเดียวเวลาผมปิดไฟทุกดวงนะครับทีนี้ก็มาดูด้านหลังกันต่อเลยครับ ด้านหลังตรงนี้ขอบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ผมชอบแบบสุดๆเลยครับดีไซน์มันเท่มากๆครับมันคล้ายๆกับพวกเครื่องบินพวกรถสปอร์ตอะไรพวกนี้ถูกใจเลยครับผม ติดพัดลมใหญ่เอาไว้1ตัวพัดลมตัวนี้ผมมีโครงการว่าอาจจะเปลี่ยนนะครับให้มันมีแสงไฟมากขึ้นสวยงามมากขึ้นเนี่ยแต่ว่าต้องรอสักพักหนึ่งครับ แล้วก็ยังมีคอมของผมนะครับอีก 2 เครื่องนะครับที่ยังไม่ได้เอามาโชว์แต่ว่าสเปคจะต่ำกว่านี้นะครับวันนี้ก็โชว์ตัวใหญ่ไปเลยครับหลายๆคนอยากเห็นเหลือเกินตัวนี้เลยครับที่ผมใช้นะปัจจุบันนี้เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเปลี่ยนเลยครับเป็นอีกหนึ่งตัวก็สำหรับใครที่อยากจะดูทั้งหมดก็ช่วยกันกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมจะได้เอามาโชว์ทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับใน part นี้ก็คงต้องจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ